อ่ะเดี๋ยวเราจะติดตั้งโซล่าเซลล์ให้เพื่อนนะพี่น้องเอ้ย มาลองดู ได้หรือเปล่า
อันนี้ที่ว่าอีกทางเห็นด้วย
ได้อยู่เอามา ยกขึ้นสิคุณแม่
ไหน
อะไรล่ะ
นี่
โอ้โอ้นี่เอา
โอ้
นี่พอดีเลย เห็นเนาะ
กินแล้ว
อืม เดี๋ยวหันแผงมันมา รับแดดหน่อย มาเออ
เจอยายยอดตาวันนี้นางเลย
คุณแม่จับ จับถึงหรือเปล่า โอ้ ตอกไม่เข้าเว้ย
ไม่อะไรไม่
มีไม้เล็กๆอยู่เลย
เออ
ตอกไม่เข้าคุณแม่เอ้ย
เอาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน
เดี๋ยวเอาใหม่
คิดก่อนเอาไงดี ตอกไม่ค่อยเข้า เออ หรือว่า ยิงทะลุเลย
เริ่มเลย
ทะลุหรือยัง ทะลุแล้ว เอาน็อตยาวๆยิงเลยแล้วกัน หาน็อตก่อน นะลองดูสิคุณแม่เอาใหม่ มันเข้าไหม เออ
จะพังไม้ไว้ผิดมัดที
อืม
ไม่เข้ารูมหรอ ไม่เข้ารูมัน ลองปล่อยดูสิ มันอยู่หรือยังนี่ น่าจะอยู่อยู่ได้เนาะ
น่าจะอยู่แล้ว
โอเค น่าจะอยู่ อืมอยู่ อ่ะเหลือห้อยอันนี้ อ่า ห้อยอันนี้จะทำที่ห้อยก่อน ไหนจะไว้ตรงไหนดี
ตกนี่เลยแหละ
นี่เลยวะ
นั่นเลยแหละค่ะ
ตรงนี้บ่
จ้ะ
ตรงกลางนี้เนาะ
จ้ะ
ห้อยตรงเตงอยู่ตรงนี้เนาะ
จ้ะ
อ่ะถือ โอ้ไม้เหรอนี่
ไม้
โอ้โทรศัพท์ ออกก่อน นะมาห้อย สายยันอยู่เลย อ่ะ อืมเรียบร้อย หลอดไฟแต่ครัว เดี๋ยวตัวหนึ่ง ติดตรงไหน ตรงนี้เนาะใกล้ๆกันนี้
เพราะว่าใส่ข้างนี้จะได้มองเห็นสองข้างข้างนี้เขามองเห็น
อ่า
ตอนลูกหุงข้าวกันเช้า
เออ
สว่าง
สว่างมันก็เปิดของมันเองทั้งคืนนะไม่ต้องไปปิดมันนะ
ค่ะ
ว่าไฟฟรี ไหนสายมาถึงไหนนี่ ตรงนี้เลยไหมคุณแม่ นี่เราหาอะไรมามัดลงห้อยสักหน่อย
มาเชือกไหมแผ่นไหม
เนาะ มันจะได้แบบสุดสายไปเลย เราขึ้นได้หรือเปล่ามันถึงหรือเปล่า
นี่ตัดเชือกก่อน
เออ
เราจะได้ ง่าย
เชือกห้อย
กันไอ้พวกสกีมาปิดไอ้ดอกเลย
ฮะ
มาปิดไอ้ดอก
ก็ทอดอ่ะทอดอันกับลื้อรถนะ อันก็ขึ้นไปอันสะเดาเยอะ ถ้าสมมุติว่าแผงมัน ไม่มีแดด มันมันจะติด ถ้ามันมืดอ่ะแผงมันไม่รับมันไม่ชาร์จแล้วมันก็จะติด
อ๋อ
เออ หลักการของมันอ่ะ ทำไงเราถึงจะพาดไปตรงนู้นได้คุณแม่เอ้ย เอาไม้นะ
เออ
กีกีให้ไปโต้ยันว่างกีออนอันกีเทมใดกี
จะวาง
ออนอาสู้กระโจน เออ อาเบิ้ลอะไรพอดีวันนี้ก็มีละ
นั่นไม่ง่าย
อืม
มันมีง่ามป่ะตรงนั้น
อ่ะ
โอ้ยากเนาะ อืมใกล้แล้วใกล้แล้ว มับเออ อึบอู้ นี่ เชือกตัวนี้เนาะ มัดใส่ตัวนี้เนาะ
จ้า
ไหนลองดูสิ ถ้าคุณแม่อยากจะถอดเอาไปกั้นเข้าสวนเข้าอะไรก็ไปถอดเอาในครัวเอา ตัวนี้น่าจะถอดไม่ค่อยถึง
ไม่ได้ทอดดอก
เอาไว้อย่างนั้นเลยเนาะ
จ้ะ
มา อ่าทีนี้ก็มีไฟฟรีใช้แล้วคุณแม่นะ
อ่า
สบายไม่ต้องเสียค่าไฟสงสัยจะจะเปิดแต่ตัวนี้ละมั้งดูทรงแล้วนี่ อ่าเอาสิมัดจะได้บ่นี่ <laughs> จะสิมัดจะได้แล้ววันนี้
ค่อยเป็นเจ้าเหรอ ค่อยจะมัดอันนั้นให้มันย่อนลง
ได้อยู่นะ
มาเท่านั้นก็พอแล้ว ไม่ต้องสูงมากก็ได้
นี่บ่แบบนี้บ่
จ้ะ
อืมแบบนั้นก็พอแล้ว
เอาแบบไม่สวยเลยบ่
สวยอยู่ ไม่สวยก็ให้มันใช้ได้
ก็เดี๋ยวเราเอาบันไดมาเอามาแกะให้
แค่นี้บ่
จ้ะ
เพิ่น
มันขี้ไล่จังเลย ฮะเฮ้ยสวยอยู่เอ้า โอ้เอา ได้อยู่
อ่า
ออโต้หรือยัง เช็คของก่อน
บ่าย
อ่า
บ่ายโมงแล้ว
แหมคุณแม่อยากปิดเปิดก็ปิดได้นะ อยากเพิ่มแสงก็เพิ่มได้อยากลดแสงก็ลดได้ ฮะลองกดดูปิดเปิด กดเลยกดทั่วทิพย์ทั่วแดนกดจนกว่ามันจะติดนั่นแหละ เออกดอันไหนก็ได้ เออถ้าสมมติอยากให้มันออโต้ก็กดตัวนี้ นี่ออโต้นี่ กดตัวนี้ เออ เอาปิดไว้ก่อน ตัวนี้ออโต้มันจะปิดเปิดเอง กดปุ่มนี้มันปิดเปิดเองถ้ากดปุ่มนี้ก็แสดงว่า เราตั้งให้มันเปิดไฟแค่สามชั่วโมงมันก็จะดับอันนี้ห้าชั่วโมงอันนี้แปดชั่วโมง
จ้ะ
อันนี้ เอ่ออันนี้นี่สว่างมาก บวกนะบวกก็คือเพิ่มความสว่างลบก็คือให้มันสว่างน้อย
จ้ะ
เออส่วนไอ้ตัวนี้ไม่รู้อะไรนี่เดาๆเอากดไปทุกทิศแดนเดี๋ยวมันก็ติดติดดับๆของมันเองแหละ โอเคเดี๋ยวเดินทางกลับกันได้คุณแม่ นะฝากไว้ที่นี้ทุกท่าน
อ่า
สวัสดีครับ
ค่ะ